ท้าไฟ ไฟแต่ละคนน่ะ หัดดูแซ่เขามั่งเข้าใจปะ ไอตัวเองอ่ะเพิ่งจะโตเมื่อโลโซปลุกแรงนี่เอง เข้าใจปะไปไฟกับพี่ตีอ่ะพี่ตีเขามีหมายไปไฟอะไรหน้าสนอ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้กล้วยทอด ฮะ แหมถ้าเป็นลงจะไฟกับผม พี่เนยอยากไฟกับผมจริงเหรอ ถ้าเกิดพี่เนยจะไฟกับผมอ่ะ ผมให้พี่เนยสองคน ใครปะผมมวยลุมพินี ใครปะ วัดไซส์มาเลยเท่าไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้
อืม
ใครปะไม่ต้องมาทำเป็นเข้มทำโลกอินเทอร์เน็ตเข้าใจปะผมไม่เก่งทางโลกอินเทอร์เน็ตผมไม่ชอบ
นี่ไง คือนี่คือท้ากันไปท้ากันมานะฮะ
ใช่
อยากเจอนัดสถานที่มาแต่เบื่อชอบนัดมายี่ขันเนี่ย
อืม
รอบให้ตำรวจจับเหรอมันไม่เอามันไม่ดี
นะฮะ
ใครปะ
เอาละฮะนี่นะฮะนี่คือคลิปของคุณแอล
เอาที่ไหนดีอะ แต่น้องเน่ลองบอก
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นคลิปของ คุณแอลที่ ฝากมาถึงคุณ
ใช่ครับ
นะฮะน้องเนน้องเนของเขานะฮะมีอีกหนึ่งคลิปนะฮะเป็นคลิปของคุณแอลที่ท้าคุณเนนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังด้วยนะฮะ จะได้ลองฟังฟังหลายๆคลิป
ชื่ออ้นบีสามหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะพวก สาวกพวกไอเนวัดดาวอ่ะ ไม่ต้องทำเป็นเข้มหรอกใช่ป่ะนี่ มึงนัดสถานที่มากูใช่ป่ะ หรือว่ามึงจะเอาเบอร์กูหรือเปล่า มึงโทรมาเลย
เอ้ยกับพี่ดีกว่ามั้ง
หรือจะเข้ามาเลยใช่ป่ะ
ไอ้อ้นอ่ะ
มึงไม่ต้องมาแบบว่าทำเข้มทำโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะใช่ป่ะ
นี่นะฮะ
ไม่อยากเป็นแบบว่ามันมันจะเป็นหลักฐานนะ
นี่
นี่ดีกว่ามึงนัดมาเจอนี่นัดเจอมาเลย
ส่ง message
จะมา เหล็กอะไร
นี่นะฮะ
ส่ง message ดีกว่าไม่ไม่ต้องมาไม่ต้อง Socialcam
ก็ได้ใช่ป่ะใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดจะมวยนะดูน้ำหนักด้วยแปดสิบเพื่อไหมให้สองใช่ป่ะยังไงก็ได้ใช่ป่ะ
อืม ครับ เอาละฮะ
นาทีเนี้ยเป็นนาทีของกูแล้วไอ้สัตว์ werewolf เว้ยไอ้สัตว์หมาป่า
เนี่ยนะฮะก็เป็นคลิปที่ ท้ากันไปท้ากันมาระหว่างคุณกับท้าเขาเขาก็ท้าคุณ ยังไงฮะเรื่องนี้มันจะจบลงเป็นยังไงเนี่ย
ผมก็ยังยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวผมอะอยู่ของผมแล้ว
อยู่ยังไงคะเห็นบอกว่าถอนตัวออกมาแล้วก็ทำอาชีพสุจริตด้วย
อืม ทุกวันนี้คุณทำอะไรฮะ
เออ
ผมไม่เชิงว่ามีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งหรอกครับก็คือว่าอย่างช่วงเช้าถ้าผม
ค่ะ
ตื่นมาเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
ผมก็ขี่ออกไปหน้าวัดดาววิ่งวินกับพวกนานาพวกคนในซอยบ้าน
ขี่วิน
ใช่ก็ขี่
อ่ะคุณไปขี่วินคุณไม่กลัวเหรอ
อืม
ช่วงเช้าครับ
อ่ะตอนเช้าคุณไม่กลัวเหรอถ้าเกิดว่าเจอโจทย์คุณมา
เต็มที่ก็อยู่แค่ในบริเวณนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นส่งเด็กนักเรียนไปโรงเรียนวัดดุสิตอะไรเงี้ยครับไปโรงเรียนอะไรเงี้ยซึ่งโรงเรียนมันอยู่ใกล้ๆ
คุณไม่กลัวเขามาดักเหรอ
ผมไม่กลัวช่วงนั้น เพราะช่วงเช้าคนมันพลุกพล่าน
อืม อืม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 นะฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
ค่ะ
วันๆก็จะอยู่แต่ในบ้านเพราะว่าบ้านเป็นเป็นร้านเกมครับ
ฮะ
เป็นตู้เกมด้วยก็ นั่งดูเด็กนั่งดูเกมเฝ้าเกมไปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่วันๆผมก็ไม่ใช้เงินอะไรมากมาย
อืม ครับ
ผมแทบแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะอยู่บ้านก็กินข้าวบ้านอะไรไม่ได้ออกไปไหนเพราะทุกวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว
ปกติคุณเคยมีการชกต่อยหรือมีการอะไรกับทางฝั่งคุณแอลไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยคุณเป็นน้องเป็นรุ่นน้องเขา
ครับ
เคยมีซ้อมมวยกัน
ก็เคยมีเล่นๆกันอะไร
เล่นๆกันใครชนะ
โอ้สู้เขาไม่ได้
สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้แล้วคุณจะไปสู้เขาทำไม
ถ้าสู้แล้ว มันจบเรื่องมันจบทุกอย่าง คือว่า
คือถ้าต่อยกันแล้วเรื่องมันจบ
ใช่ถ้าเขาอยากให้ผมเจ็บตัวอะไรเงี้ย
อ่ะผมก็เอา
ต่อยแล้วเรื่องมันจบแล้วไม่ยุ่งกับน้องสาวผมไม่ยุ่งกับแฟนผมก็เอาก็ให้มันจบจบกันไป แต่มันจะไม่จบเลยมัน
อืม
จะไม่เป็นอย่างนั้นเลย
อื
อืมนะฮะ
ม เอาละค่ะพี่หนุ่มค่ะ
เอาละฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณเนเนี่ย
ค่ะ
บ้า ถึงขั้นที่แบบว่าเอามีดเนี่ยนะกรีดหน้าตัวเอง นะครับแล้วก็เอาขวดเหล้าเนี่ย ตีหัวตัวเอง ไม่รู้ทำทำไมนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันนะครับแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะเฮอร์บาลเซนนะครับมีจำหน่ายที่ร้านวัสันร้านเพียวร้านยาเฮลอัพร้านยาชั้นนำทั่วไปนะครับ
ค่ะกาแฟกระป๋องพร้อมดื่ม ยี่สิบสี่ Coffee ตื่นดีมีแรงเต็มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ